นี้เป็นครั้งที่82ตรงกับวันที่30มกราคม69ข้าพเจ้าในขพวนวิจารณ์ขอเปลี่งวาจาสารยายขมุลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาธิยบูชาเด่องค์พระควัดปเิเทยะเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่คุณเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินนามณีขอเทพเทวราจ้าทั้งหลายโปรดจงมานมทนาในการสวดสัรยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตราตายัยคุบาอาจารยนเทพเทวาทั้งหลายโปรดจงบรรนานิจิของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยายมุนต่อไปบทสวดจุมนุมเทวนาสมันตาจาักวาลีสุอัตลาขจันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชาส,สุนันตุสักโมกขังสาเกรามีถ่งลูเปคิริสิขลัสทะเตจันเนลิเกวิมานทีทีเปรัตเตจักาเมทะลุวนาคานีเกหังวัตุมิเกเต โอมิอาจันตุเทวาชลธาลวิกสเมยคขาการดับปนาคาติขันตาสันิเกยังมุนิวาลาวัจนังสาธาโวเมสุนันตุธรรมะสาวนากาโลยามัันตาธรรมะสาวนากาโลยามัันตาธรรมะสาวนากาโลยามัันตาบรสวนนมะกัลลสิติคาถาเนโมตัสสะภะคะวะโตอขละโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอขละโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอขละโตสัมมาสัมพุทธัสสะบรสวนสัจจะิริยาคาถา นัตถิเมสานังอันยังพุตโตเมสานังวลังอิตินะสัจวัตินะสุทิเมหงตุสัพปทานัตถิเมสานังอันยังธรรมโมเมสานังวลังอิตินะสัจวัตินะสุทิเมหงตุสัพปทานัตถิเมสานังอันยังสังโฆเมสานังวลังอิตินะสัจวัตินะสุทิเมหงตุสัพปทาเมื่สวดมหากาลุณิโกนาโทติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัายัสัมปะพาณีนางบุเรนตวาภารมีสภาปโตสมุทิมุตตะมังเฮเตนะสัจวัตเทนะมังอนตุสัพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถอินทายัสัมปะพาณีนางบุเรนตวาภารมีสภาปโตสมุทิมุตตะมังเฮเตนะสัจวัตเทนะมังอนตุสัพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายัสัมปะพาณีนางบุเรนตวาภารมีสภาปโตสมุทิมุตตะมังเฮเตนะสัจวัตเทนะมังอนตุสัพุปัตถวาโมสวรมหาสมัยโซน เอวัมเมสุตังเล็กังสัมมยังมะขวาสักเเสุเวีารติกะปิลวัตตุสมิงมาวะเนมหตาปิขุสังเกนะสาติปันจะมาเตหิปิขุสเตหิสาเปหิวะอาลันเตหิตัสสาหิจารุวตาตุหิเทวตาเยปุยนะสันิเวตาหุนถิภควันตังตัสนาญาปิขุสังกัญจาอัตโขจะตุนางสุทาวาสักายิกานังเทวานังเอตถัตโขเสียยังโวะขวาสักเเสุเวีารติกะปิลวัตตุสมิงมาวะเน มาตาปีกูสังเยนะสันติบรรณาเตหิปีกูสเดหิตาเพเหววอานันเตหิตัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเฮนะสนีเวตาหุนติภะควันตังตัสนายยปีกูสังขันจะยานุนามยมพิเยนะภะคะวาเตนุปัสังกมายามาอุสังกมิตวาภะคะวาตสันติเกกัจเจฆาถาภาษาญาติอัตโคตาเทวตาไสยะธาปินามะพระวาพุรโสสามัญจิตดาวาภางอุสารายา สามีตางว่าป่าห้งสามมีชายาเอว่ามีวาสุธาวาเสสุเทเวสุตระนิทาภวตโตบุระโตปาถุราหังโสทโคตาเทวตาภคขวาตัางทีิวาเททวาเอกมันต่างต่างสวยกับมันตานิทาโคเอกาเทวตาภะภวตโตสันนเกยิมังคาต่างกัาสิมหาสัมาโยผวาณะสมินเทวกายาสมากัตาอาคัตธรมะอิมังธรรมะสะไม่ย่อทางอิรยายวาอัปราชิี่จะสรงกันติ ตโหวปลาเทวตาปะกสันติเกยมังคตังอภาสิตตาสาิังตโชมงสุราชนตานิายวานีตรีญาีลกันติปัิตาีอตโกวาราทวตาปะะสันเกมังังอสิเตวิาเตวาิิลานมเชาเทจรันติสุทาวิมาราจกุมตาสุทันตาสุาคาตีตโ อัตโคะาเทวตาระกวโตสนิเกยมังกรังอภายิเกียิปุตังสันางกาตาเซนตคขมิสันติอภัยพูมิมหายามนุษยสันติหังเทวกายอย่างบริปุเลสันติอัตโขบอกวากัวมันเทสีุเยนะภิกขเวทาศโลโสตุสุเดวตาสันิิทาคนติ่าคตังศัสนายาุสังกันจะเยปิเตภิกขเวเฮนสุวันติธรรมทานังลานโตสมาสมุตาเตสัมประวันทานั่เอตะะลว่านยวะเทวตาสันติเิทายทงสาทพิมายังอิตธิ เยวิเตวิกเวทยสันติอนาคตมัธรรมท้านาลานโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะวันตานลเอตปะละมะเยวะเทวทาสานิวมเดตาภวิสันติสจญาทัพีไมหังเอตตาลาหิอาจิกีสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเตสิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตาสุนาทาสุตัสชาทุกังมนัสิโกตตตาสิสามิเตเอวาปันติติโคเตวิโคภวตโตปัจจโสโสภะวาเอตถาวโวจรัต สีโลกัมนุษย์กัสามีิยภูมิมาแตทศสิตาเยสิตาสิริครพระลังพิหตตาสมาหิตาปุโรหิยวัแสนลีนโรมหาสามิสามพุโนโอทาธรรมนาสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาปิโยปัญจเตยตวววเนกปิโวัตเวตตวมันตยิดสทาสาวกเชษากเนละดเตเทวกายาพิกันตาเตวิชนะถพิวเทจจตัมกะลงสุตวาพุทธศาสาสนาเตสัมปัตตหานัมนุษา์นะทัศสนาอภัยเกศตมาักักคุ้งารสังอาตสตานิสตังอิเกศารสนามนุษ พุทธาหงปั้นจากสัพพะอภิญญาเยาวะจิตวานะจักุมาตตัวมันต่ยิสัตถาสาวังเชสาสติละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาราถภิกขะวียุหังเจตยิสามิคือเรียนอนุบุตรปะโสสถัสสาสาวะยาคราภกุมารกบีละวะทว่าที่มันโตชุติมันโตนะมันโตสามัญยจสฎสีโนมุธามนาภิกามุมิโคนาสมิติงมานังชาสหัสหาหิมวะตายะคานันาตวันนิโนที่มันโตชุติมันโตนะมันโตสัมโน มทัมนาพิกามุมมิโคนาสิมิติงว่านางสาตาคิลาติสหะสายยาคานาตะวันนิโนะที่มันโดยุติมันโตวั้นมันโตยาสีโนะโมทมนาพิกามุมมิโคนาสิมิติงว่านางอิจิเจเรโซลาสาสาหะสา ยค้านนาตะวันนีโนยที่มันโตยุติมันโตมันนโตสัสสีนมัามานาปิกมุโมมิคุณิติงวะนางเบสามิตาปัญญัตสตาย้านานาวันนีโนยที่มันโตยุติมันโตมันนโตอสัสสีนมัามานาปิกุมลิคุณิวติงวะนางภูมิโรราชกังิโขเีบสันนิเวศนนางปิโยนาสตาชาสายาคขานางปีลูปาสติภูมิโรราชาังิโขโสภะกัสสิติงวะนางปุริมันจันทิสังราชทัศน์ละโถปัสสติอันทับรรณัททิปติมาราชสิโสป น,น่างท่านก้นจะที่สังลร ราชาวิรุโคแับภาษาสติภูมิมานาอิปฏิมาอาราัยศาิโสภูปิตัสสาโวนนามาภาะลายที่มันโตุติมันโตน้มันโตัาศิโนมมานาภิกขมุงมีโนาติงวะนางอุจิมัจัดที่สรงราชาวิรุโคบภาาสตินาคานาธิปฏิมาราชัาศิโสภูตปิตัสสาโวนันามาภาปะลายที่มันโตยุติมันโตน้มันโตอาสิโนมัมานาภิกขมุงมีโนาิมติงวะนางอุจารัจัดที่สรงราชากุเโรตภาษาสติยาคานางอปฏิมาราชัาศิโสุทธปิตัสสาโวนัตนามาภาภะลาย มธรรมนาภิกษุมมีโคหนังสิงสิ่งวะนางปริมาทิสังตัตลาโททั้งขีเนนะวิรุณฐังโกปจินีนะวิรุปโขภุเป็นโลตระรังติสังจะตาโลเตมาราชจะมันตาตัโรติสาทัตตาลวานาทังสุวะเนคปิลาวะเทวิตเตสังมายาวิโนทัสาอาคุนจานิกาสัทธามายาปุตินทุเวตินทุภิปูจาวิภิปุโทสะจานณะโงกาลัสิโตจายินุขันโตนิขันโตจาปนาโตว่ามันโยจะเทวัสตโตจามาตริจิตตัสเสตุโฉขันาปูนาโลหาชโยชโน ราูมันจะสิโเจวะเตมบลุวะจะสุริยะวัจะสายเตจานยจลาชานโันดาปาาราจุพิมัธมนาพิกามุมิโุนาสิติงวะนาาคูณาภาษานาคาวิสาราจตตาจักกรมรสทัาอาคูบายาคาเสยยาติพียาโมนาทัตลาจะกอาคูนากายาสิโนยิราวนุหวนาโคสสะคัสสิติวะนางเยนาคั ราชีษาสาหาลันติทิพาติชาปกีวิสุทธจักุภิหายสาเตวะนรรมชาติตาสิจิตราสุปนัยทิเดสารมังอภิยันตธานณะราชานามาสิสุปนตโตเขมมะกาสีพุตโตสนาอิวาจาหิอุปภะวายันตานาคาสุปนาสารนามกลงสุพุทธังชิตาวาลชิหันเทนะสมุทัางสุลาจิตาผาตโลวัสสวัสดิเตอิติมันโตยัสสีโนกัลกัญชามาริสมาสุลาธานเวกัะสาเวปจิตเตหุจิตติเจปาลาโตนัมุจิสาตันเจปฏิปุตานันสเปยวิโรชนามกาสุนัยเทวาพระดินเสนางลาหูพัทธมุปาขมุมยต พระตันฑ์เทวิคุณาสันติงวัฒน์นงอาโปจะเทวาปฏิวัติวิจเตวโชวายุทธาขมูลวรลุนาวรลุนาเทวาโสโมเจัยศาสาฮาเมตตากรุณากายิกาอากูเทวายสศาเซโนทดนะ

จิโนวัลุนาจนาตมาจะอัจฉริยาจเนชกาสุริยะยุกิลาอาคูอาคูวะสวรเนจิโนทัศเศรษฐีทัศกายาสปีนาตตะวันเนนิโยนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสิโนมัทมาณาพิกมุมิคุนังสิมติมะนา่สมานามาสมานามานุสานมนุสุตตมาคิทาวดุสิกาอาคูอาคูมโนวัตโสิกาอาถากูหาโยเทวาเยเจโรหิตาวิสิโนปารักาหามาปารักาคูเทวายสัสิโนทนา ถ้าสียตีถ้าตากายาสเปนานันตวันที่นวลที่มันตัวชุติมันโตนะมันโตสัส,สินุมติมานาพิกรมคุณาสิกิติวะนางสุกากรุมหาลุนาอาคุยคานะสาวสัตหะอุธา ตาใครหาประมู่ขาอาคูเทวาวิจักกาณาสถามตาหาลัคชามิสกายเดยะสาสีโนท่านยังอาคาวิชนโญโยดีสาพิวัตสัตติและเจติตากาคายาสพีนาตะวันิโนยทีมันโตชุติมันโตวนละมันโตศาสีโนมัธมนาภิกขมุกภิกขุนาสิติงวะนังคขียิยาตุสิายามากระกดาจายาสาสีโนสำนึกตาละมัตเซตตาจยตินามาจะอาสวานิมานะติโนอาคูอาถากูวันะนึ่งนิตาทศเตนะถากายาสพีนาตะวันิโนยทีมันโตชุติมันโตวนละมันโตศาสีโนมัธมนาภิกขมุกภิกขุนาสิมิง สถีตีเทวานิกายาสพีนานาถวานิโนนามันวเยนะอาคันชวงเยจันเยสติชาสาหะพรุทธชาติมักีลังโอคตินธรมานาสวังทั้งเคโมฆะตลังนาคังจันนวะสิดาดิตังสุภามาวัลมะมตูจับตูไทยที่มัโตสหัสนังโมโรตินโสจัตสุภาคาสิมิติงวันังสัพภามะโลกานังวะอาปะมาพิตินตติวะวนโนชิติมัโตวิสมากายโยเสัสิโสทัเจติอิสราอาคูปเจเกวัสวัตติโนเตชันจะมัจจโตอาหานิโตูบริวาริโตเตจัตสเพพิกันเตีสินเตเยเวสภามะเกมาล พันธมัตุวสันริวาเตมมมจิถากจินาอิติถามาเจโนกันเเจเปสยยิปานินาตลอมาหัดจัสรงกตวานะเวงยถาบุสาวมีขวดนัยันตัวสวิตุโกตาโปตาวิสังตอยังวสจะังิยวิวานจะกมาตมันตตาสนละเตมาลเจนาพิกันตาเตชาตาพิโเจตว่กลุสตวพุทธศาสนานมิตาเกีพกมุเนสังมอมบีเยงสเพวิจิสังามาปิายัติดหิสา วสุจนละเจียปกรณ์นโมเมพุทติยสาระตานะตรยะธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุลาสิทธิพมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักกาาสมุทาปูตุงคังคาจะสภามะชยะปสิทธิปวันโตเดชยยะชยะธรณิธรณีอุทธิอุทธินทีินาทีชยะชยะขะคนละตนละนิใสนิไลใสเสนเมีรูราชยะคนนอนลชี ชยยะชยยะคัมพีรัสโสมพีนาเคินทนาคีปิศาจจปูตกาลีชยยะชยยะทุนนิมิตาโลคีชยยะชยยะสิงคีสุทธานมุขไชาชยยะชยยะวัลุนะมุขขสาตาชยยะชย์จำปาทินาคัตุละคันทะกกาชยยะชย์รัชคนตุลงสุกะระผู้ชงสีหาพยาคะทีปาชยยะชยยะวัลุนะมุขขาาตาชิตะชิตะเซนาลีปุณะสุดทีนอยดี ชายะชายะสุขาสุขาชีวีชายะชายะธรณีตะเลสตาชายะชายะธรณีสารตินสตาชายะชยะมังกราลญาภระว่เขชายะชายะวหลุณะยะเขียชายะชายะลักษเสสุระผู้ชาติชา ชายะชายะพมินตะคณาชายะชายะราชาทิราชานชัยชายะชายะปัทวินสพังชายะชายะอัันตาปัจเจกับพุทธสาวังชายะชายะมะเฮสุโรฮาโรฮาลินเทวาชายะชยะพามาสุลโคชายะชายะนาโควิลุนอาโควิลุปะโคจันติมาละวิอินโทจัวีนะเตยโยจะปุเอโลวะลุโนปิจ่าคิวายโยจะปายุนโหกุมาโลทัตตาลาตาโกอัฏฐานลัะมหาเทวาสิทธิตาปัสอาทะโยอิสิโนสาวกกาสภาชายะราโมูภวันตูตชายะธรรมูจะสังโกจะทัสสะปาโลจะชายะกังยีเตนะชายะเตเจนะช สวสดที่พระวันตุเดอเตนะพุทธะเตเจนะอุนตุเตใช้ยักมังคะลัง เชโยปีพุทธศัตว์สิริมาตอยังมรัสาสยภาพิมโตุราชโยอุโคจงวัทิปันเทวมงคลทิดาเชยะตถาทานมมคราเมิซิโนชโยปีพุทธศัตว์สิริมโตอย่งมรัสศาสยภาพิมาตุราชโยอุโคจงวัตทิปันมงตทิตาชยะตถาอินทคณาเมญซิโนเชโยปีพุทธศัตร์สิริมาตุอย่งมรัสาสยภาพสิมโตราชโยอุโคจงวัทิันีมงทิตาชยะตถาทวัคณาเมิซิโนเชโยปีพุทธศัต์สิริมโตอยังมรัสายภาพิมาตุราชโยอุโคจงวั ยิตาเจียตถานาคขณาเมษิโม ใช้บิบุตศาสตินมัตัวยังว่าสตรจพาบิตัวประราชโยโคโทนที่มันตีพรโมทิตายเชยะตถาสภามาขนามมเย็ยสีโนช้ยันตัวบุติยาบุเรศกยานังนานที่วัดทานองวังตะวังเฉียวงหิเชยสูเชยมังทะเลอปราชิดประันลังเกยรติเสยบัตวิปุกเลียิเศษเกยรติะุทานังขับประตขโมทติสุนักกัตังสุมากะลังสุวาตังสุขิตังสุโคโนสมุตจากสุยิฐังพามาจาริสุปักขินังกายกัมมังวจารกัมมังปัตถคิน เทัทารถาสุยตาวิรุณหาสุตัสาสันิยโลคาสุยตาโหัวตสาหัสสเปีหิยาติพิสุนันตุปนโตเยเทวะสมินทานีธิกตาทิการุตตาจัตถาวนตุสุยตาวนตุสัพพัธาละกันตุสัพพัสตานาละกันตุชินาสาสานายากาจิปัานาเตสังสเปีบุเรนตุมโนละธายุตากาลีปวัสันตุวัสังวัสาวลาหักกาโลคาจุปทวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพัธาละกายากากายาสุขังจิตตาสุขังละหันตุยะธาละหัง หมสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกรังสมยญญังควาสาวัตถิยามีหลรติเชตวะเนนากับปินทิการสะลาลาเมตตะทะโพภัคัวาวิคุอมันเตสิพิการโวติปัลันเตศติเตภิคุปปะโตปัจจสุสุมภัคัวาเอิทะทวโรจาวาทาวาภิคเวตถาคตานังนุปปาทาวาตถาคตานังอิทิทาวะสาตาตุธรรมานิยามตาสเปสังฆารานิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุทติอีภิสัม ภิสเมตีวิสัมพุชิตาวาวิสเตวาอจิขันเติปัญญะเติปัะติวิวรติวิัจติอุตนิกะโรติสเพสังขลานิจจติวัฏวาภิกเวตาคตานังอุปัฏวาตุตานังทิตาวัสาถาตุธรรมทตฏตาธรรมนิยามตาสเพสังขาทุกขาติทังตุธาตัสัมพุิติสเมตีวิสมพุิตาวาวิสเมตวาอจิขันจเติปัญญะเติปัฏฐะเติวิวรัติวิภัจติอุตนิกะโรติสเพสังขลาทุกขาติวัฏวาภิกเวตุาคตานังอุ วาตถากตานังวาท้าทาตุธรรมะท่ฏฐาธรรมนิยามตาธรรมนิยามตาสัพเพสัมมานิยญาติตากตะานัตโตอภิสัมพุทธิทวะภิสมีตวะอาจิาจิตอภิสัมพุทธิทวะภิสมีตวะอาจิขติเทเสติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวัติวิปัจจะติอุตานิกรโลติสัพเพธรรมานตาติธรรมโมจจะปะกไวยตมะนาเตภิกขุปควาโตภาสิตังอภินันตุนติ วัตถีกัร <Goodnight> ัตตคาถาตีตังนาวาขมยะนปฏิการเคนากตังบุคคลไม่ควรตามิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระองค์สิ่งนี่ยังไม่มาถึงยะติธรตมยํนันตังอปัตันจะนาขตังสิ่งเ็นัดีกขาับไปแล้วสิ่งเนอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติสังยิลังสังปังตังิทามนุมรุหเยผู้ใดทธมมเกิดขึ้นเะพา้ไ้ในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอแงกอนแกงคคลพบวุ่นกันเช ความเปียนแปลงที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้ปุณินี้นะอิโนดโีสัง่งกรนะทำนะตีนะมหาเสนีนะมัจจุราเพราะการปฏิยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสน่ห์มากย่อมไม่มีสําหรับเราเอีวังวิหาลิมาตาปิงโหัรัตตธรรตันทิตังตังเวปพัตเะกัลตโตติสันโตอาจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นน,คคนั้นไม่เกี่ยวท้าทั้งกำมันการคือว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงอันตีเดียวก็ให้ชมบทสวดธรรมสังเวชปัจจเวคนะ สัพเพสังารานิจจาสังขารคืงร่ากาจิตใจรูปธรรมนามธรรมทังหาสิ้นมัไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจรูปประธรรมนามธรรมทังหมดทั้ง discord, animales, disease. สิ้นมันทุกขโทญาากฏขึ้นแล้วเกิดตายไปสัพเพธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งนี้เป็นสังขารแลยไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของมันเยื้องทุกวตาันเป็นมี่สรอบ ชี้ต่างเมียนิยต่างชี้ของเราเป็นของไม่เที่ยงเมื่ะนั่งเมีนิยต่างควันตายของเราเป็นของเที่ยงวัตถุคนที่จะสังเวชย,ยังกายอยู่วับจีรังร่างกายนี้เม่ตั้งอยู่นานอภิธานยานโงคันมาจากวิญญาณชุนตัวของดิดดดจิเล้าดิจิเอ็นสติจากนองทับจากปัทวาลิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคาลังอีวะประดุลทางว่าต้นไม้และท่อนพืนนิรลัทางหับโยมมิได้นี้อน,นิจจาวัฏสังขาราสังการทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปาทวรยาธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตวาน,นที่รุดชันตีขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังหูปัสมโธสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขาราทั้งหลายเป็นสุญญ์ยิ่งสัพเพสตามะลันติจาสัทั้งหลายท,าาทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิสุจามลิสันเดียที่ตายแล้วแล้วกำลังจะตายตั้งแต่ว่าอัสังโยมลิสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ป่วนเมตตาย่งยังกิงกิอยางกิงกิบขสลังกรรม,มาสเปหิวเตห์กตังปุญญานุวนุโมทันตุสุนานตุปพนโตเยเทวาสมิงทานีทิกตาธิกาญุกาสาตาหุนต สุตางุนต uh, ุทุกขามุนจ uh ันตุมาตาพิทาสุตาง่นตุทุกขามุนจันตุสเปยพญาติกาสุตางุนตุทุกขามุนจันตุสเปยาติกาสุตางุนตุปทุกขามุนจันตุสัปยพปิสาสัพเพยขาสัพเพเบตาสุตางนตุทุกขามุ่จันตุสัพเพอาจารลิโยปัจชายสุตตาหุนตุนทุกขามุนจันตุสเปนักกาตาสุตตาุันตุ๋นทุกขามุ่งจันตุสเปย์เทวาสุตตาุนตุนวา อธิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารละวสินีทูปีคะเลวุธิคะเลต่าิงต่าิงตาธรรมทานีนะพระวันตุปูจิตาโสุธิกะโรนเตถวิหัสวิหารมาทะเลเทลาสมัจฌานวกาจิบิกาวสาราเมกาทานบัติวัสกาขามาจิเตสานิขามาจิอิสลาสปานะพุตตาสุกิทาพระวันตุเตจลาภูชาเยปิจจะจะซ้ำพระวาสังเทยคาถาถาวรบวารติการนิยานิการธรรมวรังปจิจเตสเพียปิทุขัสสะกะโรนตุสังกยัง ถ้าตูจิลังจะตังธรมโมธรรมะถ้าละจะปุูกคาราสังโฆของตุสมะโคว่อัตไยยะจะหินายะจะอาเมียรักษตุสัตตะโมสัพเพปิธรรมจารีโนวุตธิสัพปะบุณายามะัตเมียริยปเวทิเตะปัจจานตุสัพเบปิบาลนีโนพุทธศาสนีสมะทะลังปรเวจันโตกาเรติวบวัตสัตุติปาวายะสตานังสมิตานีถูกเตานีมาตาปิตาจารย์จังนิจังนักขันติบุตรกังเอวังตามีนัลราชโนปชาลากันตุสัตตา เทวตาวิโยชนะคาถาทุกขัปาตาจะนิทุกขาปยาป่าตาจะนิปยาโสกปาตาจะนิโสกยาวนุสัพเพปิบานิโนอิตาวตาจะมีิสัมมาทังปุญญสัมมาทังสัพเพเทวานุโมทังตุสัพปะสัมปติธิยาทานละกันตุสัทธายาสีลังละกันตุสัพปตาวนาวิละตาวนตุกจันตุเทวตาคาถาสุมาลกคาถาวุตุสัพพังสุมาลังละกันตุสัพพุทธาวิละสุตีวนตุนิจจันน ขงตูสะพาสุมาลังรักนุสเทวตาสัพะธรรมานุภาวนัสุตนตุนิลันตังตสพาสุมากลังรนุสเทวตาสัพหะสังกาุภาวนาสุตนตุนิลันตลัง

Tertib karena Lakang Muttari Sabdoso. Sapi Buddha Prabha Bharta Bhije Ganan Tiyang Pralang Anantarana Sapi Buddha Prabha Bharta Bhije Ganan Tiyang Pralang Anantarana Sapi Buddha Prabha Bharta Bhije Ganan Tiyang Pralang Anantarana ด้วยอำนาจแห่งมูลคุศรที่พระเจ้าได้ส่วนสายใหญ่ของพระบรมวง์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าวถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริิีพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสวนคาลัยขอที่ทรงให้บุญกุศลนี้จงเป็นสัพจริมมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข้วแกร่ปลอดภัยอยากรุกส่โรคภัยทารายทั้งพวงให้มีแหล่งรายได้จุดจุริอมั่งคงเป็นสมาอาชีพอันชอบทำคำว่ามีอุตสาหะยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิดีทั้งมม่ในพระองค์ทรงให้วงสมเด็จพระสมมาเความดาเจ้าน อีกทรั้งขอเทียราทั้งหลายผู้ได้ทั้งมทนาสาธุการในบุญบุญส่นี้ปวดประชิพประสาทพอน้อมส่งของหลวงปาาแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระยิทายยอดเฉดีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสี่โมเดลได้จัดสร้างขึ้นในเปี่ยมไปพุทธานุภาพที่วานุภาพหรือทานุภาพสักศีลอำนวยผลให้เป็นสิ่งมงคลแก่ผู้ครบครองในบูชาทุกการเดิน